ครับก็สวัสดีนะครับ ตามที่ ได้บอกไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยว หลังจากหนึ่งอาทิตย์ เราจะมาดูกันนะครับ ว่าพัฒนาการของดอกชมพู่จะเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นเขา เป็นช่อขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นเขาเป็นช่อขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้จะออกทุกข้อเลยนะครับ อีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ เขาก็จะ เจริญเติบโตมากกว่านี้นะครับ เมื่อสักครู่ก็เพิ่งจะ ให้ฉีดพ่นนะครับธาตุอาหารเสริมโบรอน แคลเซียมนะครับ ในการที่จะ บำรุงดอกนะครับ เพิ่มธาตุอาหารให้ต้นนะครับ ในการที่จะไปสร้างดอกไม่ให้ดอกร่วงนะครับ แล้วก็ สารในการที่จะป้องกัน แมลงปากดูดนะครับ เช่นเพลี้ยไฟ แล้วก็พวกเพลี้ยจักจั่นนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็น จะเห็นว่าเขาขึ้นมาเป็นช่อ นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะต้องมีการตัดแต่ง แต่ง ช่อที่มันอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยฮะ เอาออกนะครับ แต่ตอนนี้ ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวตอนที่ห่อ เราค่อยมาตัดแต่งทีเดียวนะครับ เราจะอัปเดตให้ ผู้ที่สนใจนะครับ ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามกันนะครับ อาทิตย์หน้าเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม